เธอใครชอบทำครัวบ้าง คลิปนี้มาแบบสั้นๆหนึ่งนาทีจบเลย การเข้าครัวจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไป เพราะเรามีผ้ากันเปื้อนลายน่ารักน่ารักแบบนี้ คืออยากหยิบเอามาใช้ อยากหยิบเอามาใส่ทุกครั้งที่เข้าครัวเลยจ้า น้องเป็นลายแมวแบบน่ารักน่ารักที่สำคัญคือ เนื้อผ้าน้องดีมาก สีสวยมาก คือไม่คิดว่าราคานิดเดียวเองแต่ว่าคุณภาพจะดีขนาดนี้ ใครสนใจก็กดสั่งในตะกร้าได้เลยนะคะ เอามาลงไว้ให้แล้ว น้องมีหลายสีหลายลายให้เลือกล้วนแต่น่ารักมากๆทุกลายเลย แบบอยากสะสมให้ครบทุกสีทุกลายเลย ใครชอบก็รีบตำนะคะ ก่อนที่ลายน่ารักน่ารักจะหมดไปซะก่อน หมดแล้วไม่รู้จะมาอีกเมื่อไหร่นะ แม่ครัวทั้งหลายไม่ควรพลาดไอเทมนี้นะ ขอบพระคุณทุกการติดตามทุกการสั่งซื้อนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามีของดีๆมาฝากอีกแน่นอน